สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะเราจะมาพูดถึงดาวศุภเคราะห์ที่กำลังจะมีอิทธิพลหรือว่ามีความเข้มแข็งอย่างมากอย่างดาวพระศุกร์นะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นนะคะก็ถือว่าเป็นดาวแห่งความรักความสุขนะคะเป็นดาวแห่งกิเลสตัณหาเงินทองเป็นดาวแห่งความสวยความงามค่ะกำลังจะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดนะคะสำหรับดาวแต่ละดวงที่จะได้รับดาวพระศุกร์นั้นนะคะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีตุลในช่วงวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2568 ค่ะเราจะมาพิเคราะห์พิจารณาถึงอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่โคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้และต้องขอเกริ่นให้กับแต่ละลัคนาราศีได้ทราบนะคะว่าการมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ยังได้เกณฑ์สำคัญที่เรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยคด้วยนะคะซึ่งหมายถึงดาวทั้ง 5 สำคัญอยู่ในเกณฑ์มหาอำนาจนะคะดังนั้นอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีตุลและเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะพลิกโฉมนะคะของชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านเลยก็ว่าได้ค่ะเชิญรับชมรับฟังกันได้ในคลิปนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะในวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2568 ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีตุลมาอยู่ในเรือนเกิดบ้านเกิดของตัวคุณเองนะการที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในราศีตุลมาอยู่ในบ้านเกิดเรือนเกิดครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีค่ะคือเป็นเกษตราธิบดีและดาวพระศุกร์เนี่ยก็ได้เกณฑ์ที่สำคัญอีกเกณฑ์หนึ่งเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยคนะคะซึ่งเป็นเกณฑ์ชั้นสูงที่บ่งบอกถึงคุณสมบัติของผู้นำที่มีเสน่ห์มีชื่อเสียงผู้คนให้การยอมรับและเจ้าชะตาก็มักจะประสบผลสำเร็จจากการใช้วาทศิลป์จากการใช้ศิลปะหรือจากการใช้ไหวพริบปฏิภาณของเจ้าชะตาเองนะคะนั่นก็คือในระยะนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีตุลค่อนข้างที่จะมีไอเดียลดแล่นมีความสามารถในการเป็นผู้นำนะคะหรือว่ารับผิดชอบงานสำคัญสำคัญได้การวางเนื้อวางตัวดูดีมีเสน่ห์เนี่ยประมาณนั้นเลยนะคะไม่เพียงเท่านั้นดาวพระศุกร์ยังร่วมกันกับดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์จะส่งผลทำให้เกิดปัญญานะเกิดการสื่อสารจะส่งผลทำให้คุณเกิดความมั่นใจในตัวเองรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นในระยะนี้นะคะมันเป็นเหมือนช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลจะกลับมามีพลังอีกครั้งคุณจะได้กลับมาชาร์จพลังคุณจะรู้สึกถึงแรงขับเคลื่อนใหม่ๆที่เกิดขึ้นในใจของคุณอยากทำสิ่งนั้นอยากทำสิ่งนี้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากสร้างภาพลักษณ์ให้ดีขึ้นนะคะคือ คือมีความรู้สึกว่าอยากให้ตัวเองดูดีขึ้นในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานก็อยากจะทำงานให้สำเร็จ ให้ลุล่วงด้วยดี ด้านการเงินก็อยากจะเป็นคนที่มีเงินใช้สบายไม่เดือดร้อนไม่ติดขัด ในด้านรูปร่างหน้าตาก็อยากจะดูแลตัวเองให้สละสวยสวยงาม เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ดูดี perfect นะคะ แต่งตัวดีดูดีมีออร่าประมาณนั้นค่ะ เป็นความรู้สึกของชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ถ้าเราจะพิจารณาในแต่ละด้านเลยนะคะ ในด้านการงานนะ โอ้โห ชาวลัคนาราศีตุลระยะนี้ถือว่าเป็นจังหวะทองของคุณโดยแท้จริงค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนแห่งศิลปะ แห่งความสวยความงามความสัมพันธ์นะดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภค เมื่อโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีตุลในครั้งนี้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจกิจการเกี่ยวข้องกับน้ำอาหารเครื่องดื่ม เสื้อผ้าหน้าผมความงามคลินิกนะครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีมุมที่คึกคักและคึกครื้นมากยิ่งขึ้น เป็นเหมือนชีวิตการงานของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยกำลังจะจุดประกายอีกครั้งหนึ่ง คุณจะมีพลังในการต่อยอด คุณจะมีพลังในการลุยอย่างมาก ใครที่เป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจ คุณจะมีแรงดึงดูดนะคะหรือว่าแรงจูงใจอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยากไปทำงาน อยากจะ present อยากจะนำเสนอ อยากจะใช้ไอเดียของคุณในการเสนอต่อหัวหน้างานนะคะมันเป็นช่วงที่คุณขยันไปหมดเลยนะคะแล้วคุณจะทำด้วยความสุขจริงๆ นี่แหละค่ะคือชาวลัคนาราศีธนู หลายคนหลายท่านได้โอกาสใหญ่ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจให้ทำงานสำคัญสำคัญ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็จะได้ลูกค้าใหม่ๆ ได้ออเดอร์ใหม่ๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นเกษตราธิบดี นอกจากจะได้เกณฑ์ที่เรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยคแล้ว ยังเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์เนี่ยมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์แล้วก็ ดาวพระพุธนะคะแต่ต้องบอกว่าการมาเจอกันไม่ใช่ไม่ดีนะดีมากๆเพียงแต่ว่าพอดาว3ดวงนี้มารวมตัวกันมันอาจจะทำให้คุณนั้นหลงตัวเองได้ง่ายนะคะก็คือคิดว่าเราทำได้คิดว่าเราเก่งคิดว่าเราเนี่ยอยู่เหนือคนอื่นมันอาจจะมีความรู้สึกเนี่ยเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคะอย่ามองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะผิดพลาดได้โดยที่เราอาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไปนะคะในมุมของการเงินการทองกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินทองความรักความสุขเป็นดาวของเงินสดอยู่แล้วเมื่อโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีตุลการเงินสดใสค่ะการเงินดีค่ะนั่นก็หมายความว่าคุณจะจัดการเงินของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นมีการซื้อของที่อยากได้มีการใช้จ่ายไปกับการแต่งตัวเพิ่มออร่าเพิ่มความดูดีให้กับตัวเองนะหรือมีการใช้เงินไปกับการแต่งบ้านการแต่งรถการรีโนเวทบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านซึ่งทั้งหมดเนี้ย มันเป็นลักษณะของการใช้เงินเพื่อส่งผลดีต่อภาพลักษณ์นะคะคือชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะสามารถสร้างภาพลักษณ์หรือว่ายกระดับฐานะยกระดับชีวิตของตัวเองให้ได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะคะชื่อเสียงหรือเสน่ห์ของตัวคุณเนี่ยก็จะมาพร้อมๆกันกับด้านการเงินการทองการเงินคล่องตัวชื่อเสียงก็ดีโดดเด่นนะคะพลังของดาวพระศุกร์จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลหาเงินได้จากหลากหลายช่องทางมีรายได้เสริมมีรายได้พิเศษคุณจะไม่ได้มีอาชีพเดียวแน่นอนชาวตุลคะดูจากดวงดาวแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลจะได้เงินมาจากหลากหลายช่องทางไม่ว่า ช่องทางใหม่ๆจะให้เงินเยอะหรือเงินน้อยก็ตามแต่อย่างน้อยมันทำให้คุณใจชื้นใจฟูได้มากเลยทีเดียวนะคะอย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินอยู่ดีนะเพราะบางทีในระยะนี้ของสวยๆงามๆมักจะมาเตะตาคุณนะทำให้คุณรู้สึกอยากได้อยากมีอยากดูหรูหราขึ้นนะคะเอ๊ะคนอื่นมีเราอยากจะได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะและคำเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปลงทุนเพียงเพราะมีคนมาชักชวนเพียงเพราะมีคนมาบอกว่าคุณน่ะลงทุนสิ่งนี้ได้กำไรดีเปอร์เซ็นต์ดีอย่าไปหลงเชื่อแบบนั้นนะคะอันตรายมากๆ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะการที่ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีทับลัคนาราศีเกิดโอ้โหไฟแห่งความรักลุกโชนค่ะใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยคู่จะติดคุณมากหรือคุณจะติดแฟนมากนะคะดาวพระศุกร์ในเรือนตนุลักษ์จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่ารักน่าหลงไหลนะคะแฟนของคุณจะหลงคุณเลยนะคะจะอยากไปไหนกับคุณอยากใช้เวลากับคุณนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าในระยะนี้เนี่ยคุณพูดอะไรอ้อนอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตามนั้นนะมันเป็นจังหวะที่อ้อนแฟนได้ขอบางสิ่งบางอย่างจากแฟนได้ประมาณนี้นะคะหรือชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่เคยมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้เคยทะเลาะเบาะแว้งคุยกันแล้วไม่เข้าใจสื่อสารกันแล้วไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการทัศนคติไม่ตรงกันระยะนี้เหมาะในการฟื้นฟูบรรยากาศความรักให้ดีขึ้นเหมาะในการพูดคุยกันแบบจริงจังเหมาะที่จะใช้เวลาด้วยกัน2คนแล้วก็ปรึกษาหารือกันวางแผนอนาคตร่วมกันอันนี้ได้เลยนะคะส่วนคนที่โสดเนี่ยโอ้โหระยะนี้ฮอตเลยทีเดียวค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลมีคนเข้ามาให้เลือกแบบไม่ขาดสายเลยอะนะคะบางคนเขาก็จะพูดว่าโอ้โห คือบันไดไม่แห้งเลยประมาณนั้นนะคะหัวกระไดบ้านไม่แห้งเลยนะคะมีคนเข้ามามากกว่า1คนอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านการอบรมสัมมนาผ่านการเรียนหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนเป็นเพื่อนของญาติก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็บางคนอาจจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ในระยะนี้ด้วยซึ่งดาวพระศุกร์ที่อยู่ในเรือนตนุลักษ์เนี่ยก็บ่งบอกถึงความพร้อมว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นพร้อมที่จะเปิดใจอีกครั้งไม่ว่าคุณจะเคยเจอประสบการณ์ความรักอย่างไรมาก็ตามแต่มันทำให้คุณรู้สึกว่าอ่ะโอเคคุณสบายใจมากขึ้นคุณปล่อยวางมากขึ้นและคุณรักตัวเองคุณพร้อมจะให้โอกาสตัวเองและคนที่เข้ามานั่นเองนะคะ ประการต่อมาค่ะในด้านสุขภาพกันบ้างนะคะดาวพระศุกร์มาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านเกิดเรือนเกิดเนี่ยถือว่าสุขภาพโอเคเลยนะคะไม่มีอะไรน่าห่วงนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะใครที่ผ่านการผ่าตัดผ่าเจาะมาใครที่เพิ่งป่วยไข้ไม่สบายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาระยะนี้ก็เป็นช่วงที่ดีเลยในการฟื้นตัวฟื้นฟูร่างกายตัวเองคุณจะลุกมาดูแลตัวเองดีขึ้นนะคะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งสำหรับใครที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่แล้วก็ไม่ควรชะล่าใจนะออกกำลังกายเป็นประจำดื่มน้ำให้มากๆนะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเท่านี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะในมุมของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะสิ่งที่สำคัญเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลคือคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองคุณมั่นใจในตัวเองสูงจงใช้วาจาที่เป็นพลังงานบวกในการสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวคุณพูดดีทำดีคิดดีจะดีกว่านะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ